สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลของพระอาจารย์เปลี่ยนปัญญาปทีโป วัดอรัญวิเวกอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมพระผงรุ่นนี้ คณะศิษย์พระสงฆ์นะครับผมวัดป่าเหวไฮจังหวัดอุดรธานีนะครับสร้างถวายหลังจากที่กดพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เจริญพุทธมนต์นะครับผมด้วยพระสงฆ์กว่าร้อยรูปนะครับผมนำไปถวาย พระอาจารย์เปลี่ยนที่ วัดอรัญวิเวกจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านก็ได้อธิษฐานพรประสิทธิ์ลงไปในวัตถุมงคลชุดนี้นะครับ เดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ มาชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายของพระผงรูปเหมือนพิมพ์หยดน้ำของพระอาจารย์เปลี่ยนกันนะครับ ใน เทปที่แล้วนะครับผมได้นำเอาพระผงรูปเหมือนของพระอาจารย์เปลี่ยนพิมพ์ เตารีดนะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับเป็นพิมพ์เล็กเตารีดนะครับของพระอาจารย์เปลี่ยนเป็นคณะศิษย์ของ คณะคณะสงฆ์วัดป่าเหวไฮที่จังหวัดอุดรธานีสร้างถวายเหมือนกันนะครับผมวาระเดียวกันเลยนะครับผมกับพระผงรุ่นนี้นะครับแต่ว่าพระผงรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะมีความเข้มข้นในมวลสาร มากกว่านะครับอันนี้ผม คาดเดาเอาเองดูจากสีแล้วก็พอลงกล้องส่องขยายแล้วก็ปรากฏว่ามวลสารนี่โอ้โหไม่ธรรมดาเลยครับผมประกอบไปด้วยว่านมงคลร้อยแปดต่างๆนะครับแล้วก็เฉพาะอย่างยิ่งเกศาของหลวงปู่นะครับเห็นไหม มีโพ มีโพเป็น เป็นระยะระยะแทบจะ ทุกอนูนะครับผมมีส่วนผสมของทรายเงินทรายทองนะครับผมรูปแบบโค้ดสัญลักษณ์นะครับใน ลักษณะจะเรียกว่ากลีบบัวก็จะมีพระผงกลีบบัวซึ่งเป็นพระผงพระพุทธรุ่นแรกของหลวงปู่ท่านด้วยนะครับผมอันนี้ ทางวัด ป่าเหวไฮนะครับผมใช้ชื่อพิมพ์ว่าเป็นพิมพ์หยดน้ำนะครับเราก็เรียกตามนั้นฮะ ขอบเป็นลายกนกนะองค์ตรงกลางเป็นรูปของพระอาจารย์เปลี่ยนในลักษณะนั่งสมาธิแบบเต็มองค์บนฐานอาสนะนะครับผม เนี่ยมาดูด้านหลังครับด้านหลังก็จะเหมือนเดิมนะครับผมเป็นอักขระลายยันต์ ซึ่งเป็น signature ของ หลวงปู่นะครับผมแล้วก็เป็นลายเซ็นวัดอรัญญวิเวก เชียงใหม่นะครับผมอยู่ที่อำเภอแม่แตง รุ่นพิเศษนะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมสังเกต เกศานะครับผมถ้าเรามองแบบผ่านๆนี่อาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าสีพระ ว่านมวลสารค่อนข้างเข้มนะครับผมเพื่อนๆจะเห็นเส้นเกศานะครับผมเรียกว่ามีอยู่เยอะจริงๆนะครับผมไม่ใช่เฉพาะกระจุกนี้นะครับผมเรียกว่า แทบจะ ทั่วองค์พระเพียงแต่ว่าจะไปโผล่ในส่วนไหนของ จะไปโผล่ในส่วนไหน ของ องค์พระเท่านั้นเองเห็นไหมฮะนี่ฮะมีแหลมๆออกมาหนึ่งเส้นที่ผมชี้ให้เห็นที่แรกนะครับผม นี่ครับ ละอองวาดมวลสารเรียกว่าเข้มข้นมากๆเลยโดยเฉพาะผมกองเป็นกระจุกอยู่ตรงนี้นะครับผมชี้โดชี้เดเชื่อว่าข้างในนี้ก็ยังมีอีกนะครับผม เรียกได้ว่าเป็นธาตุขันธ์ของพระอริยเจ้านะครับผมที่ สถิตอยู่ในพระผงรุ่นนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นมงคลนะครับผมตามปกติบุคคลธรรมดาพอปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจนถึงสภาวะธรรมชั้นสูงแล้วก็กลายเป็นอริยบุคคลใน ชั้นภูมิต่างๆนะครับผม พระอริยเจ้าที่ ในดำรัสของพระพุทธเจ้านะครับผมก็ประกอบไปด้วยสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปัจเจกพุทธเจ้านะครับผมที่สำเร็จถึงคำชั้นสูงโดยองค์เองแล้วก็ไม่ได้ประกาศธรรมใดๆนะครับผมแล้วก็พระอนุ พุทธเจ้า พระอนุพุทธเจ้านะครับผมซึ่งประกอบไปด้วยพระเถระห้าร้อยนะครับผมแล้วก็พระเถระต่างๆที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจนถึงทำขั้นสูงตามอริยมรรคนะครับผมก็ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งอันเป็นมงคลนะครับผมที่ ใส่ธาตุขันธ์ขององค์ท่านที่ประกอบไปด้วย นาขาทันตาตะโจนะครับผมรูปสลักต่างๆนะครับเขาก็ได้นำเอาเกศานะครับผม ใส่ไว้ในมวลสารถือว่าเป็นมงคลมากๆนะครับผมนี่ก็ได้รับการอธิษฐานอีกวาระโดย องค์พระอาจารย์เปลี่ยนเองครับผมก่อนหน้านั้นก็อย่างที่กราบเรียนไปนะครับผมคณะสงฆ์วัดป่าเหวไฮนี้จัดงาน เอ่อ เรียกได้ว่าพุทธาภิเษก แทบจะทั้งคืนนะครับผมด้วยพระสงฆ์กว่าร้อยรูปนะครับ นี่ฮะถือได้ว่า พอสำเร็จออกมาเป็นวัตถุมงคลแล้วนี่ก็สามารถที่จะอธิษฐานนะครับระลึกคุณถ้าเราอยู่ใน คองธรรมอันดีนะครับผมการอธิษฐานก็จะเป็นไปด้วยสะดวกนะครับผมเพราะว่าเทวดานี้ลงไป สถิตอยู่แล้วก็จะประสิทธิ์ประสาทพรชัยให้กับผู้ที่อธิษฐานได้เป็นอย่างดีแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจกับพุทธบริษัทนะครับนี่ครับ นี่ก็ถือว่าเป็นของดีราคาถูกนะครับผมเป็นพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านอย่างแท้จริงนะครับอันนี้ไม่ได้เกินจริงไปเลยนะครับผมว่า ถึงจะพูดยังไงนะครับผมพระของท่านก็ไม่ได้มีมูลค่าทางการตลาดสูงอะไรนะครับถ้าใคร ไปเห็นที่แผงพระหรือว่าไปพบเห็นที่ไหนนะครับลองอาราธนาดูนะครับผมจะเห็นถึง คุณวิเศษของพระอริยเจ้าที่ประสิทธิ์ไว้แล้วในวัตถุมงคลครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ